ริญรุ่งโยมผู้ชายนะครับ อาตมาบอกบิณฑบาตโยมผู้ชายเรื่องเจตนานะครับ เมื่อกูดีไม่ได้กูก็ไม่ดีเพราะครั้งหนึ่งในชีวิตคุณจะต้องตก ตกหลุมตัวนี้ทำอะไรติดขัดไปหมดแล้วก็ โมโหโทโสเดือดดาลไอ้นู่นไอ้นี่มันติดไปหมดไม่ดีไม่ได้กูก็ไม่ดีกูก็โกงสีเทาสีดำ เอาหมดเพื่อเอาตัวรอดนะครับ อย่าไปขนาดนั้นมาวัด นะครับถ้าคุณไม่มีครอบครัวคุณก็พอรอดหน่อย แต่ถ้ามีครอบครัวแล้วมันก็ต้อง บริหารให้เป็นเนี่ยอยู่แบบ อ่อนน้อมถ่อมตัวคุณต้องอยู่แบบถ่อมตัวคุณถึงจะรอดครับ และไอ้ถ่อมตัวเนี่ยมันช่วยลดสักกายทิฏฐิได้ดีเลย นะครับจนก็คือจนใครก็ว่าเราจนก็จนไม่อวดไม่สู้กับใครไม่แข่งกับใคร ตรงนี้ถึงจะตรงกับคำว่าแพ้เป็นพระนะโยมผู้ชายคุณจะได้ดูแลครอบครัวคุณ อาตมาเนี่ยโตมาครอบครัวชั้นกลางเป็นราชการนะครับพ่อเป็นทหาร กินเกินแล้วไม่กินไม่เที่ยวไม่แต่งตัวแล้วครับเก็บเงินให้ลูกอย่างเดียวลูกอยากกินอะไรเอาเลย และพูดคำเดียวผู้ชายสอนลูกนะครับว่า พ่อไม่มีมรดก พ่อช่วยได้ให้ลูกเรียนหนังสือ นี่พ่ออาตมานะครับไม่ฟุ่มเฟือยฟุ้งซ่านกินอะไรก็ไม่กิน ให้เงินเลี้ยงลูกให้ลูกกินอยากกินนู่นกินนี่กำลังโต ขอโทษนะครับข้าราชการเนี่ย ยัง ครูเขาก็สงสาร นะครับ ออกใบเสร็จให้ก่อนนะครับและเอาใบเสร็จไปเบิกเงินมาจ่ายค่าเทอมนะครับ ชีวิตอาตมาอย่างนี้นะครับ เรียนหนังสือกว่าจะจบนะครับพ่อต้อง พ่อถึงต้องอ่อนน้อมเข้าไปช่วยคนอื่นเขาหมด เขาได้ความดีตรงนี้ นะครับเป็นผู้ชายต้องยอมอย่างนี้ครับไปช่วยเขาอะไรเขา นะครับช่วยคนดีแล้วเขาก็ตอบแทนเราไม่ใช่เป็นเบ้ไม่ใช่ลูกจ้างไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะเราต้องเลี้ยงลูก นะครับดูภรรยาดูลูกภรรยาอาจจะ ขัดหูขัดตาขัดใจไม่เข้าใจเพราะผู้ชายเขาจะไม่พูด มีอะไรในใจเขาไม่พูดหรอกครับ โยมผู้หญิงก็เดาไปนู่นไปนี่มีบ้านเล็กบ้านน้อยหรือเปล่าเห็นไปหาคนโน้นคนนี้อยู่เรื่อย พ่อกับแม่อาตมาเนี่ยทะเลาะกันเรื่องนี้ประจำ ขอฝากไว้นะครับโยมผู้ชายนี่เล่าให้ฟัง ขอความเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขสวัสดีมีชัย ขอญาติโยมทั้งหลายเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนาสารสมบัติ นึกคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมหวังขอให้สมหวังขอให้สมหวังด้วยกันทุกท่าน ทุกรูปทุกนามเทอญ
ขอ